สวัสดีครับกลับมาพ้อกันคือเก่านะครับกับครัวติวเตอร์ยามเย็นนะครับ มื้อนี้แลงวันเสาร์นะครับหลังจากเลิกงานเสร็จภารกิจแล้วนะครับมื้อนี้ก็สิ มาเฮ็ดลาบสู่พี่น้องกินนะครับ นี่ให้เบิ่งวัตถุดิบก่อนนะครับมื้อนี้ ไปได้เนื้อมานะครับแต่ว่าตับบ่ค่อยสดปานใดนะครับมื้อนี้ เพราะว่าตลาดใกล้จะปิดแล้วนะครับ ไปถึงก็ได้มาตามมีตามเกิดแล้วกันนะครับมื้อนี้ นี่ แต่ว่าผักนี่ใบเขียวพร้อมนะครับ อันนี้ มีเลือดมีดีพร้อมนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเราจะเฮ็ด ลาบขมนะครับ ลาบขมแล้วก็ต้มส้ม ต้มเนื้อส้มนะครับเดี๋ยวหาเบิ่งกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องหั่นเนื้อเอือบให้ติวเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเฮ็ดลาบแล้วก็ต้มพร้อมกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอือบ เกลือนะครับปิ้งให้ติวเตอร์นะครับ จะปิ้งให้ติวเตอร์กินนะครับ แซ่บๆ นี่ตอนบางๆเลยครับเห็นไหม ซอยตอนบางๆ โอเคครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติวเตอร์ด้วยนะคะมาเป็นกำลังใจให้กันเด็ดต่อไปนะครับบ๊ายบาย
หลังจากที่ เฮาซอยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอือบกันนะครับ เฮาใส่เข่าไปจังหน่อยนะครับ มันจัง ให้มันแบบว่ามันจังสิแซ่บนะครับ อันนี้ขออนุญาตอันนี้นะครับเพราะว่าเฮ็ดกินอยู่บ้านเอง ขออนุญาตบ่ใส่ ถุงมือนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเขาย่างเนื้อให้ติวเตอร์ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจังเฮ็ดลาบ เพราะอันนี้มันน่าจะสุกยากกว่าหมูนะครับ อันนี้เฮาเอือบแล้วนะครับเห็นป่ะครับมันจะมีเข่ามีอย่างนั้นมีกระเทียมนำนะครับ ต้มให้มัน หนังมันสุกในจักหน่อยนะครับไอตัว พวกเครื่องเคียงมันเนี่ยครับเขาเอิ่นอย่างกับผมกับบ่ฮู้กัน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาขูดทีนึงกับตับนะครับอันนี้ เดี๋ยวต้มไปก่อน เพราะว่าในมื้อนี้เฮ็ดสุกนะครับบ่ได้เฮ็ดดิบนะ นี่นะครับตอนนี้ก็เริ่มน่าจะได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะตักออกนะครับ ตักออกมาพักไว้ก่อนบ่ให้มันห่อนนะครับ หลักๆก็เบิ่งแต่ตับนี่ครับถ้าตับสุกก็โอเคนะครับ ผู้ใดมักสุกหลายๆก็ ต้มดนๆนะครับ แต่ว่าไอ้พวกจังซี่ต้มดนบ่ดีนะครับ มันสิหดหลายโพดนะครับ นี่ เดี๋ยวตักมาไว้ก่อน ผักนะครับ ผักเอาไว้ก่อน นี่ แข็งนะครับเอาซ้ำนี้นะครับของเรา สำหรับน้ำซุปนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเฮ็ดเป็นต้มนะครับ แต่นั้นเราก็เอาเลือดลงไปเลยนะปิดฝาไว้นะครับหามันแตก อันนี้เราก็ไปพักไปก่อน นี่ ให้ดูก่อนเห็นไหม นี่ครับอันนี้เนื้อลาบนะครับ นี่เขาซอยบางๆสินะครับ มันยังแซ่บนะ อันนี้เป็นเนื้อต้มนะครับแต่ตอนหนามาในจักหน่อยนะครับพอดีคำ นี่ ประมาณนี้นะครับ หั่นผักไว้แล้วนะครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดลาบกันนะครับ อันนี้ก็ซอยแล้วนะครับ อันนี้ เครื่องในเขาซอยแล้วนะครับมันหลอกบอก เขาก็ใส่เข้าไปเลยนะครับอันนี้ น้ำต้มของเขานี่ครับล้วน แต่ปกติเขาสิลวกเอานะครับแต่ผมบ่ลวกผมจะล้วนเอาเลย มันยังสิได้กินไวๆนะครับ ตอนนี้หิวข้าวแล้ว นี่ครับ เขาก็สิ ประมาณนี้เนาะ คุกคิกคุกคิกจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีบีกันครับ อันนี้ตับนะครับ ตับที่เขาต้มเข้าไว้นะครับ ผมไปต้มมันสุก เพราะว่า บอกกินดิบนะครับ มันบ่ค่อยสดปานใดมันก็เลยแบบบ่เป็นตากินนะครับ นี่ต้มแล้วเขาก็ใส่ไปเลยนะครับ นี่ เอาสิได้แล้ว เห็นบ่ นี่เดี๋ยวเขาจะลวนไปเลยนะครับแต่ว่านี่เขาไม่บี ดีอยู่ครับนี่เขาไม่บีอยู่ สูตรนี้ง่าย ขมอำลำ เนี่ยครับคนคนคน นี่นะครับ เขาใส่บีลงไปแล้วเขาก็มาลวนเลยนะครับ นี่ลวนแบบนี้เดี๋ยวถามันห่อนจักหน่อยเขาก็คน แสบๆนะครับ นี่เขาก็สิมาซี่มึงก่อนนะครับ โมขมมันไหน โมขมมันไหนเขาก็ ใส่บีลงไปอีกครับ แล้วก็มาคนใหม่ ผมอำลำแล้วเนี่ย เนื้อลาบเข้าได้แล้วนะครับ นี่เทเบิ้ง นะครับ นี่ปลาใส่โปรด ผงชูรส สักหน่อยนะครับเติมความแซ่บหน่อย นี่หมดเลย อันนี้ เสร็จเท่ากับซีมมึงครับนี่ซีมดู แซ่บแล้ว ขมๆด้วยครับ ผมมันเอาไม่ต้องแซ่บ นี่นะครับเอาคนแล้วมันจะเป็นแนวนี้แหละ นี่ให้ดูหน่อย นี่ลาบขม แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวจะเอาผักลงนะครับ เดี๋ยวเขาจะปรุงต้มกันก่อนนะซีมึงซีมึง แซ่บแซ่บแซ่บ เอาแล้ว นี่ต้มเดือดแล้วนะครับเอาเนื้อที่เขาซอยไว้นะครับลงไปเลย ไปนะครับนี่ลงแบบนี้เลย ได้แล้วนะเสียเบิง นี่เนื้อเป็นขาวๆสีนะครับ นี่ลาบขมกับต้มสมๆนะครับสด ร้อนๆ สวงแน่นอนนะครับ สำหรับลาบเฮานะครับ เหลือแค่เอาผักใส่นะครับ ใส่ลงไปเลย ตักกินได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามติวเตอร์ด้วยนะครับมาเป็นกำลังใจให้กันติดต่อไปนะครับบ๊ายบาย